ในคลิปนี้นะครับผมโลก Minecraft จะมีต้นไม้เพียงแค่หนึ่งต้นเท่านั้นนะครับทุกคนแต่ว่าจะมีผู้เล่นนะครับที่มารวมตัวกันเพื่อฆ่ากันและเอาเงินรางวัลในตอนสุดท้ายนะครับผมมากกว่า สิบ คนนะครับทุกคนจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมได้เกิดต้นไม้ในโลกนะครับไม่เพียงแค่ต้นเดียวนะฮะไปดูได้เลยนะครับผมมีเลยก็เลยแค่นี้คนหนึ่งไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนนะตอนนี้ผมเจ็บคอมากนะครับผมผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะฮะไปไปดูได้เลยฮัลโหลสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้กับผมสองชามทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับผมผมได้ทำการพาน้องๆทั้งหมดนะครับมากกว่า สิบ ชีวิตนะครับผมมาทำการเล่น Minecraft กันนะครับแต่ Minecraft ในเกมนี้นะครับผมผมได้ทำการเอาต้นไม้ทุกต้นออกหมดเลยทุกคนนี่คือจริงๆตรงเนี้ยมันเป็นป่ารกร้างมี spruce มีอะไรพวกเนี้ยเต็มหมดเลยเว้ยแต่ผมทำการตัดต้นไม้ออกทั้งโลกจนเหลือต้นไม้เพียงแค่ต้นเดียวนะครับในเกมนี้โอเคทุกคนครับผมมีภารกิจทุกคนทุกคนทำนะครับผมคือพวกคุณน่ะจะไม่ได้ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับก็ใครที่รอดเป็นคนสุดท้ายนะครับหรือคนแข็งแกร่งนะครับผมก็จะได้รับเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติว่าแพ้ก็คือแพ้แพ้ก็คือกลายเป็น game mode สามไปทุกคนโอเคพร้อมกันหรือยังพร้อมแล้วแล้วก็เอ้ยตอนนี้นะครับเรามาพี่ไอซ์ซึ่งพี่ไอซ์นี่ก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นนะครับผมไปพี่เป็นผู้เล่นซะโอเคพร้อมยัง
ใช่ ใช่
สาม
เอาเลย
สองหนึ่งมาห้านาทีอย่าเพิ่งตีกันนะครับหาต้นไม้เจอทุกคนหาต้นไม้เจอถ้าเกิดผมจับได้ว่าใครเอ้ยทีมกันได้นะเว้ยครับอยากเอาตัวรอดยังไงก็เอาเลยเพราะสุดท้ายได้เงินแค่คนเดียวอยากจะเอาตัวรอดยังไงก็เชิญส่วนอาหาร
ได้ๆ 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 คือตอนอะฮะ
อาหารอาหารก่อนให้อาหารก่อนผมให้อาหารคนละสามสิบสองชิ้นนะครับผมเป็นขนมปังนะครับอ่ะเอาตัวรอดยังไงเชิญเลยครับผมโอ้ยมีคนเจอหมู่บ้านมาเปิดเอาของก่อนเลยเว้ยบอกแล้วว่าไม้ไม่มีผมบอกเลยครับผมตัดไม้ทั่วโลกออกหมดเลยนะฮะน้องๆนะตอนนี้ผมได้ทำการตัดไม้ทั่วโลกออกนะครับผมส่วนใครที่ตกไปข้างล่างนะครับก็โชคดีนะครับนี่เรามาดูทีละคนกันดีกว่า
คือ อุ๊ยโอ้ย โดนไฟเองเสียแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะ
มานี่ ๆ
มาเฮ้ยมีคนเจอต้นไม้มีกลุ่มเจอต้นไม้กลุ่มเจอต้นไม้แล้วเฮ้ยมีกลุ่มเจอต้นไม้เพราะว่าต้นไม้เนี่ยต้นไม้คือแบบว่าผมบอกแล้วไงว่าผมว่าสุ่มวางเว้ยผมก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้วมีกลุ่มกลุ่มนึงเนี่ยเดินไปเจอต้นไม้แล้วพี่เออผมมีเรื่องจะบอกนะครับมันจะมีนรกอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีมันจะมีไอ้ประตูนรกพังอยู่ซึ่งในนั้นอ่ะมีดาบทอง
อยู่ เจอต้นไม้กันไวจังอะ
enchant อยู่แต่ผมจำไม่ได้ enchant เลยนะแต่ว่ามีดาบทอง enchant แล้วก็ชุดเกราะนิดหน่อยนะฮะ
โอ๊ย เวร ลืมลืมขุด
ก็ถือว่าไปเอาได้นะครับเป็น special นะครับผมนะ
แย่แล้ว ลืมขุด ลืมขุดบล็อกมา
เฮ้ยตอนนี้นะครับพี่ไอทำการตกอยู่ข้างล่างนะทุกคนห้านาทีแรกเพิ่งตีกันนะครับผมห้านาทีแรกเพิ่งตีกันนะครับตอนนี้นะครับเหลือทั้งหมดสี่นาทีทุกคนสี่นาทีนะครับผมจ๊อบพยายามที่จะวิ่งหาหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเฮ้ยบ้านหลังนี้มีกล่องด้วยว่ะกล่องมีแล้วกล่องมีแล้วเฮ้ยไม่มีใครไม่มีใครดูครับไม่มีใครดู
แหกอะ เยอะ หลังจากที่เช็กกล่องเราก็รู้สึกว่ามันเกลือ
เกลือวะไม่เกลือหรอก
<chuckles> เกลือ
นนท์เจออะไรนนท์นนนนนนวิ่งนนเออผมมีเรื่องจะผมมีคำใบ้นะครับผมคำใบ้คือว่าอันดับแรกนะครับหลังจากครบสิบห้านาทีแล้วนะครับ World Border จะเริ่มขยับตัวเพื่อบีบและฆ่าทุกคนนะครับคำใบ้ที่สองนะครับผมใช่
มี border ด้วยเหรอ?
border ด้วยคำใบ้ที่สองนะครับผมนั่นก็คือว่าไอ้เจ้ากล่องนะครับจะอยู่แถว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 นี้แหละเออไอ้พวกกล่องอะไรพวกเนี้ยมันจะอยู่แถวๆนี้แหละทุกคนนะก็ทำการหากล่องกันเอาเองนะครับผมมาต่อดีกว่าดูดิแต่ละคนเจออะไรบ้างมีใครเจอหีบยังมีใครเจอหีบยังมีใครเจอหีบนรกยังหีบนรกอยู่แถว border นะครับซอซอ border ไปเดี๋ยวก็จะเจอเองนะฮะเจอแล้วใช่เหรอเจอแล้วโซล่าไหนโซล่าโซล่าไหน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 อันแน่ได้หีบนรกมาแล้วมีอะไรมีอะไรโชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิมีอะไรอันแน่ เฮ้ยมึงใช้ความเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะในการแอบเอาไม้จากข้างนอกโอ้สุดยอด
โอ้โห
เคโคตรฉลาดเลย
กูก็
เชดเด้จ๊อบจ๊อบโห จ๊อบมึงแม่งมึงเป็นขี้โกงอะจ๊อบ เฮ้ยมึงมันโกงอย่างวะจ๊อบเออโอ้โห อันนี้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 มันเกินไปอันนี้เกินไปมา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 ผมต้องจัดผมต้องจัดการสิ่งที่ผิดพลาดผมต้องแก้ไขมันด้วยตัวของผมเอง เหลืออีกสิบวิ อีกเก้าวิเลยเราจะฆ่าได้นะทุกคนนะอีกเก้าวินะครับเราจะทำการฆ่าได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการบินหาคนอื่นก่อน
เอ้ย ไม่กินอาหารไม่ได้ โอเคได้ละ
หมดเวลาเริ่มฆ่าได้แล้วนะครับผมแต่อีกทั้งหมดสิบนาทีนะครับ
กินอาหารก็มี
border จะเริ่มบีบแล้วนะครับตอนนี้เริ่มฆ่ากันได้แล้วนะครับผมพูดเป็นรอบสุดท้ายนะครับเริ่มฆ่ากันได้แล้วนะฮะทุกคนต้องเอาตัวรอดกันตัวเองนะครับเพราะนี่คือ Hunger Game ป่ะเริ่มฆ่ากันแล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่เอาเอาพวกมึงไม่ฆ่ากันนะเฮ้ยพี่มีทีมด้วยว่ะทีมสามเลยว่ะ
เขามีทีม
มีทีมสามด้วยว่ะ
ที่กูลืมเอาเอา ลืมเอาออกมาอีกแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ทีมว่ะไม่ใช่ทีมว่ะไม่ใช่ทีมว่ะแค่ไม่ใช่ทีมทุกคนไม่ใช่ทีมโอ้โอ้เริ่มฆ่าแล้วทุกคนเริ่มฆ่ากันแล้วตอนนี้ตอนนี้นะครับมีการฆ่าเกิดขึ้นแล้วนะครับผมฆาตกรรมอำพรางหมู่นะฮะโฟกจะตายนะโฟกโฟกจะตายนะโฟก ต่อบล็อกหนีรัวบล็อกหนีรัวบล็อกหนีรัวเอื้อ ตายไปหนึ่ง โลกมันโหดร้ายอย่างนี้แหละนะไอแมนเชี่ยโว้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 ไอแมนนี่มึงกะจะเอามึงกะจะชนะเลยเหรอวะนี่มึงนี่มันแข่งชิงทุนคืนนี่หว่าไอแมน เหี้ยทุน emerald แรกผมต้องได้คืนแล้วพี่เอเก้ผมว่านะ border บีบนี่มันแบบยังไม่ลุ้นระทึกว่ะเริ่มบีบไปดีกว่า
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เอ้ย
เอ้ามีคนตาย
มีคนตายดาร์กโซนะครับโดนเซเจียนเก็บนะครับผมโอ้โหเซเจียนนี่มึงมึงฆ่าคนนี้เลยวะเฮ้ยไอแมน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 ทุนคืนไอแมนทุนคืนแค่แค่ไอแมนไอแมนไอแมนครับไอแมนโดนลุมไอแมนโดนลุมไอแมนโดนลุม lag เซิร์ฟ lag เซิร์ฟ lag กันนั้นเซิร์ฟ lag กันนั้นไอแมนโดนลุมไอแมนโดนลุมไอแมนโอ้โหเซิร์ฟคุณภาพครับกูบอกเลยยี่สิบบาทมันเปิดได้แค่นี้แหละอย่าทำเรื่องมากเลยเอาวะเอาวะไอแมนไอแมนไอแมนตีแล้วครับไอแมนตีแล้วครับไอแมนตีแล้วครับผมไอแมนตีแล้วครับผมโว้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 โอ้โห ไอแมนฆ่าไปหนึ่งคนแล้วนะฮะเหลือ
ตายแล้ว
ซี โฟ นะครับทุกคนครับผมขออนุญาตนะครับให้ทุกคนวิ่งเข้ามาหรือให้เร็วที่สุดนะครับในพิกัดที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมบวกลบหนึ่งร้อยห้าสิบคิดดูนะครับ game mode สาม game mode spectator อี เอ็กซ์ พี โอเคขอให้ทุกคนวิ่งเข้ามาในพิกัดก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพราะเราจะทำการดึง border ทันทีเลยนะฮะ
ไอเวน
ไอแม่กำลังไล่ฆ่า อี เอ็กซ์ พี อยู่ Dark Soul เออ Dark Soul ไม่ได้มา Dark Soul ก็ตายเฮ้ยครั้งนี้ว่ะทุกคนครับถ้าไม่มีก่อเหล็กผมบอกเลยนะครับว่าคุณมีโอกาสแพ้สูงมากนะครับอ่าเวรกรรมละ Shining Shining กำลังจะโดน border บีบนะครับ border อยู่ใกล้ Shining อีกเพียงแค่กี่บล็อกวะ สามสองหนึ่ง นั่นแหละครับ
แตกไหม
ลาก่อน Shining ไม่เจ็บอ่ะ Shining ไม่เจ็บเลยเหรอโอ้เจ็บแล้ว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 โอเคครับ
ไอ้เหี้ยถามตอนแรกไม่ตอนแรกไม่ถามไม่เจ็บหรอก <laughs> ถามปุ๊บเจ็บปั๊บเลย
เออต่อไปเทพนนท์ครับผมนนท์นนท์นนท์ไม่รอดแล้วครับนนท์โดน border บีบไปอีกคนนึงแล้วนะครับผมฉันยัง game mode สามเถอะนะจะได้จะได้จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดทรมานอย่างงี้ขอโทษแล้วกันนะที่กูให้มึงทรมานอ่ะนนท์ game mode สามไปไหนมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เออโอเคเซเจนไอแมนฆ่าไปแล้วนะครับผมโอ้โห ไอแมนมึงจะทุนคืนเหรอเนี่ยตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ World Border ทำการเริ่มบีบมาแล้วนะครับผมนะเริ่มบีบมาเรื่อยๆแล้วนะฮะทำให้เซิร์ฟเวอร์เริ่มกระตุกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเราทำการทับ Kill Entity นะครับผมเพื่อทำให้มันไม่กระตุกนะฮะอะไรวะพี่
เอ้า มันบีบอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยว
เออบีบไงก็บีบไงก็บีบ
ไม่พิกัดกูก็ไปอยู่อยู่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบนะ
ไม่พี่ผมอยากจะบอกว่ามันก็บีบเรื่อยๆก็เรื่อยๆพี่นะก็เรื่อยๆอย่างนี้แหละ ก็โชคดีนะพี่
แล้วทำไมกูคลิกขวาไม่ได้เลยใช่ไหมถ้าเกิดอยู่นอก border ปุ๊บอะ
ใช่พี่พูดเดี๋ยวก็ถูกอีกนะลาก่อนพี่ game mode สาม
เออปล่อยกูตายเลยไอ้เฮ้ย
นั่นแหละครับผมบอกแล้วสรุปก็คือ border เอ็ม วี พี เหรอวะเนี่ยมีใครโดน border บีบไหมพยายามไปแอบนะครับถ้าเกิดคุณแอบคุณจะโดน border บีบนะครับตอนนี้ตอนคืนแล้วนะฮะตอนนี้นะครับคนเหลือทั้งหมดคือมีโซลาเรียลซีโฟเรียลบุ๊กอ่ะบุ๊กไม่ตายกันเนี่ยเฮ้ยมึงรอดได้ไงเนี่ยเอออ๋อบุ๊กบุ๊กอ๋อตอนนั้นคนละคนกันบุ๊ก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 อย่าพิมพ์บุ๊กอย่าพิมพ์บุ๊กครับสามสองหนึ่ง แรปโดนแดก เฮ้ยก็จะรอดหรือเปล่าครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้บุ๊กบุ๊กพี่เชื่อไอ้ตัวบุ๊กนะเว้ยบุ๊กต้องรอดนะบุ๊กบุ๊กต้องรีบแล้วบุ๊กบุ๊กต้องรีบจัดจานแล้วบุ๊กบุ๊กต้องรีบจัดจานแล้วบุ๊กเอางี้พี่จะไม่พี่จะไม่ยุ่งกับบุ๊กแล้วกันนะบุ๊กต้องรีบขุดไปจนถึงพิกัดต่ำกว่าห้าสิบนะครับ border จะอ่าน่าจะยี่สิบห้าน่าจะประมาณต่ำกว่าสิบสองนะครับผมบวกลบสิบสองกันเอานะฮะถึงจะรอดนะครับไปบุ๊กโอเคครับสรุปบุ๊กไม่รอดนะฮะ border เอ พี เหรอวะสรุป
เอาบวกกันแล้ว
บวกกันแล้วบวกกันแล้ว
แต่แหลก
แหลกว่ะแหลกว่ะ
โอเคหายแล้ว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 เอามีคนมาแจม
เออ โอเคครับเราจะ set world border เป็นสี่สิบนะครับเพื่อไม่ให้อะไรพี่
อ้าว เนี่ยครบแล้วครบแล้วเนี่ยสี่คนพอดีเลยเนี่ยมาแล้วเนี่ยบวกกันแล้ว
เออ นี่ไงจะได้หายแหลกจะได้หายแหลกหายแหลกแล้วหายแหลกแล้วตอนนี้ตอนนี้ครับผมไอแมนครับไอแมนโดนลุมสามทุกคนยัดแค่ไอแมนตายไปแล้วโอ้ ทุกคนครับตอนนี้เราจะทำการ difficult peaceful อย่าเพิ่งฆ่ากันนะครับผมมารวมกันที่ผมครับคนโดน border บีบคนโดน border บีบรวมกันที่ผมนะครับอ่ะคนเดอร์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่ากันนะคนเดอร์ border บีบครับผมใช้โอกาสรอบที่สองพวกคุณนะครับพร้อมกันหรือยังครับแต่พวกคุณจะไม่ได้ต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้นะครับอ่าคนเดอร์ border บีบครับ
หาเรื่องแล้ว
พวกคุณต้องผมจะให้โอกาสที่สองพวกคุณนะครับเพราะว่าแบบ border border มันบีบมันมัน lag ถูกไหมมันก็ไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะเอาไปโอเคมาโอกาสที่สองครับใช้คุ้มป่ะ
กูจะใช้ยังไง
สู้ได้มาครับเริ่มโอกาสที่สองกันแล้วพวกคุณต้องรีบสู้แล้วนะครับผมโอ้โหตอนนี้นะครับชายนิ่งตายไปแล้วนะทุกคนมึงจะไปฆ่าคนตายทำไมโซล่าไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยดิมึงตอนนี้นะครับเทพนนท์ตายนะครับผมใครตาย
มีคนเรียก
ว่าวางบล็อกมาได้ทำไมวางบล็อกไม่ได้อะได้ละเอา
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้โหตายอีกแล้ว
บักเฉย
ตายกันอีกแล้วตายกันเยอะมากเลยทุกคนเอ้ยไอแมนไอแมนไอแมนเดี๋ยวนั่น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 เดี๋ยวอ่า game mode สามคนตายหน่อยตอนนี้นะครับเราจะเริ่มแล้วนะครับผม
อยาสิ มีเกาะก็บวกกันไปมีเกาะก็บวกกันไปไม่ต้องมายุ่งทางนี้
ไปไปพวกนี้พวกกันเดียวพวกเดียวกันพี่พี่ต้องหาทางจัดการมาให้ได้นะพี่
ไปเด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 
โอ
เดเดเด้เด
ย
เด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 
พี่ไอพี่ไอพี่ไอเร็วพี่เร็วเร็วพี่จัดการโอ้โหเอื้อ เหลือคนเดียวนะครับผมก็คือบุ๊กนะครับบุ๊กคนเดียวแล้วนะครับ
หายใจไม่ออกในกำแพง
<laughs> โคตรทุเรศเลยบุ๊กครับเราทำการให้สิ่งของที่สำคัญที่สุดในเกมนี้กับคุณไปนะครับคุณบุ๊กเอาไปเลยครับผมจะให้ไม้คุณไปอยากทำอะไรกับมันก็เชิญนะฮะ
สร้างกล่องคราฟอ่ะน่าจะได้ทำเนี่ย จริง
<laughs> เฮ้ยบุ๊กเอางี้ทุกคนครับมีใครอยากช่วยเหลือบุ๊กไหมครับน้องๆคอมเมนต์ไปเลยนะครับผมจะเป็นแบบมิสเตอร์บีสเนี่ยครับผมใครอยากช่วยเหลือบุ๊กนะครับผมสามารถคอมเมนต์ไปเลยนะครับเพราะว่าข้างล่างไปถึงสามคนนะครับคุณสามารถเลือกที่ช่วยเหลือบุ๊กได้นะครับประชาธิปไตยนะครับน้องๆคอมเมนต์เลยนะครับคนที่ดูอยู่กดคอมเมนต์เลยนะครับผมคอมเมนต์ว่าช่วยเหลือบุ๊กนะครับผมถ้าเกิดสมมติคุณบอกช่วยเหลือบุ๊กนะครับเกินห้าสิบคอมเมนต์หนูช่วยบุ๊กนะครับสาม
เฮ้ย
สอง หนึ่งหมดเวลาแล้วครับผมเอาไปบุ๊ก ทุกคนเลือกที่จะช่วยเหลือนายนะเอ่อนั่นคือพลังของประชาชนหกสิบวินะครับ border จะเริ่มบีบแล้วนะครับเริ่มบีบแล้วนะครับ border border บีบเร็วมากนะครับบุ๊กครับ
อุ้ย เอ้า
บุ๊กตายแล้วทุกคน เฮียแม่
เอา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 บวกกันเอง
ผลสรุปนะครับไม่ช่วยเฮียเลยครับสิ่งของ ลูกตู่ไม่ช่วยประชาชนเลยหรอกสรุปมา โอ
เอาตายค้นหนึ่งแล้ว
ย ลูกตู่ไม่ช่วยประชาชนครับผลสรุป <laughs> บุกตายโดยการตกตึกตายนะครับถือว่าเป็นอะไรที่
อ่าเกมโมสามบุ๊กด้วยครับ
เกลไอแมนกันหมดดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮียเฮ้ยอะไรพวกเนี่ย
เฮ้ยโยนของแล้วว่ะเฮ้ยห้าสิบห้าสิบนี่ว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหอะไรผู้ชนะแล้วครับคือ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมป่ะ อี เอ็กซ์ พี ใส่ของให้เรียบร้อย อี เอ็กซ์ พี ใส่ของให้เรียบร้อยมีของอะไรที่ใส่ได้ใส่ให้หมดใส่ให้หมดเอาหมวกด้วย อี เอ็กซ์ พี เอาหมวกด้วย อี เอ็กซ์ พี คุณมีอะไรอยากจะพูดไหมครับในการที่คุณได้ชนะในเกมนี้พิมพ์มา อี เอ็กซ์ พี
ตกใจนึกว่าได้สิทธิ์เจอกับมอนต่อ
ฮะ คุณคุณคุณอยากพูดอะไรไหมครับเย็ดแม่พูดไหมสัตว์พูดดีหรือพูดน้ำตาเร็วห้าสิบกับ ซี โฟ ครับโอเคครับผมมาต่อไปครับเป็น ช่วงโปรโมชั่นนะครับทุกคนช่วงโปรโมชั่นนะทุกคนนะช่วงโปรโมชั่นนะครับเราจะให้สิบบาทนะครับสิบบาทเอ้ยให้สิบบาทแหละเออนะถือว่าทุกคนมาเล่นด้วยกันนะครับผมช่วงโปรโมชั่นนะครับใครฆ่าแชมป์ได้กูให้สิบบาททุกคนพร้อมยัง สิบบาทเออกูให้แค่สิบบาทแหละกูได้แค่นี้แหละหรือมึงจะห้าสิบ
เคลียร์ของก่อนปะ
เหี้ยออกเกมว่ะผมมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะทุกคนเอาเป็นว่านะครับใครที่ฆ่าแชมป์ได้ครับเอาไปเลยห้าสิบเจ็ดบาทนะ โอเคครับทุกคน
มันมีของ
นะก็
มันมีของข้างนอก
ผมจะขออนุญาตทำการทับเคลียร์อุปกรณ์ของทุกคนนะครับทับเคลียร์อุปกรณ์ของทุกคนนะครับผม
เฮ้ยถ้าผมชนะว่ะ
ทับเคลียร์อุปกรณ์ทุกคนนะครับคุณไม่มีสิทธิ์ที่ชนะแล้วคุณ อี เอ็กซ์ พี ครับเอาล่ะขนมปังคนละยี่สิบสองทุกคนป่ะเอาให้เต็มที่ อี เอ็กซ์ พี ใครฆ่า อี เอ็กซ์ พี ได้เอาไปเลยห้าสิบเจ็ดบาทเริ่มโอ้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  ต้องวิ่งนะครับจังหวะนี้ต้องวิ่งแล้วนะครับต้องวิ่งแล้วนะครับต้องวิ่งแล้วนะครับไอ้เหี้ยนี่มันขับน้ำไป ไอ้เหี้ยพวกทุนนิยมขอมี เอ็ก พี ช่วงนี้เป็นช่วงยำตีนประชาชนนะปล่อยประชาชนฆ่ากันเองกูไม่เกี่ยวกับเป็นนายกคุณทำได้แค่สนับสนุนเอื้อเอื้อเอื้อ
พยายามพยายามจะเอาของพยายามจะเอาของอ่าเรียบร้อย
โอเคครับ
จบได้
จ็อบได้นะครับผมโอเคจ็อบคุณได้รับห้าสิบเจ็ดบาทคุณรู้สึกยังไงบ้างครับอ่าจ็อบมึงรู้ป่ะเกมนี้เล่นแบบ King of the Hill อ่ะใครฆ่าจ็อบได้ในห้าวิมึงเอาห้าสิบเจ็ดบาทแทนจ็อบไปเลยจ็อบวิ่งหนีได้ห้าวิห้า สี่สาม สอง
ไอ้ยังแม่งเหลี่ยมไอ้ว่อน
หนึ่ง
ไอ้ว่อนมันเหลี่ยม
หมดเวลาจ็อบชนะครับห้าสิบเจ็ดบาทโอ้โห ไอ้เหี้ยดิ มึงแค้นเหรอเนี่ยจนมึงแค้นเหรอเนี่ย โอเคครับผม เอฟ พี ครับจ็อบครับส่งเบอร์มาเลยครับโอเคทุกคนผมได้ทำการโอนทุกคนแล้วนะครับนะก็ดูครับถามผู้ชนะครับได้เงินหรือยังครับผมบอกไม่ได้กูทำแบรนด์ไอ้เหี้ย
ว่าไง
กูโอนไปแล้วไอ้สัตว์มือถือหาย
<laughs>
What the fuck โอเคครับผมได้ทำการโอน wallet ให้ทุกคนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับขอบคุณทุกคนที่มาเล่นด้วยกันในวันนี้มากๆเลยนะครับผมโอเคถ้าเกิดคุณชอบในคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด
ครับ
subscribe เป็นแรงใจด้วยนะครับผมและอยากให้ทำแบบนี้ต่อไปนะครับเคสำหรับใครที่อยากเล่นกับพวกเรานะครับสามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องรองได้นะครับเพื่อที่จะเล่นนะครับสมัครสมาชิกง่ายๆนะครับผมไม่ต้องเป็นต้องเติม silver rank แค่โอนเงินมาสามสิบห้าบาทเพื่อเข้าเล่นนะครับคุณจะได้รับสิทธิ์ได้รับเงินมากกว่านี้แบบง่ายๆนะครับผมใช่ครับมันคือทุนนิยมป่ะทุกคนเจอกันครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวมันคือการปันผลแล้วน้องๆป่ะลาก่อน
ถูกต้อง บ๊ายบาย